Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ เช่นเคยครับ ถ้าใครติดตามรายการนี้มานานแล้วเนี่ยก็จะทราบว่า มันมี 2 ส่วนก็คือการอัปเดต Personal OKR ซึ่งย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result ซึ่งเป็นแนวคิดการตั้งเป้าหมายที่องค์กรชั้นนำระดับโลกหลาย ๆ องค์กรนำมาใช้เนี่ยผมก็นำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะครับ แล้วก็ part ที่ 2 ก็จะเป็นการเอาเรื่องราวต่างๆ ที่ ผมมาสะท้อนคิดอะคำว่าสะท้อนคิดก็คือนึกขึ้นมาได้แล้วคิดว่าเราได้บทเรียนจากเรื่องนี้ยังไงบ้าง แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะเป็นวันที่ไม่ได้มี ความซีเรียสในแง่ที่ว่า จะเป็นหัวข้อที่สบายๆชวนคุยกันมากกว่านะครับ เหมือนคนรู้จักกันแล้วก็นั่งดื่มกาแฟแล้วก็ชวนคุยกันนะครับ ก็เริ่มต้นจาก part ที่ 1 ก่อนนะครับ ก็คือการอัปเดตOKR หรือเป้าหมายส่วนบุคคลของผม ซึ่งก็ขอพูดอีกที เพราะว่าทุกสัปดาห์ก็จะมีคนเข้ามาฟังกลุ่มใหม่ๆนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันว่าผมอัปเดตเนี่ย เพราะว่าอยากให้ท่านลองได้ทำของท่านเองนะครับ จริงๆแล้วท่านไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าผมทำอะไรบ้าง แต่ว่าที่ผมอัปเดตเพราะว่าหลายคน ก็มา feedback ให้ฟังว่าเนี่ยได้ตั้งเป้าหมาย เพราะว่าอาจารย์มาอัปเดตวันอาทิตย์นี่แหละทำให้ตัวเองอยากเขียนเป้าบ้าง แล้ว อีกเรื่องหนึ่งคือใกล้ปีใหม่เนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การตั้งเป้าหมายก็เป็นอีกหนึ่งหนทางนะครับที่เราจะสามารถทำได้นะครับ อ่ะเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ Objective ที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมทั้งปีให้ได้ 150 เล่ม ก็ ต้องบอกว่าจริงๆ เป้าปีจริงๆ ผมเขียนไว้ 120 แต่ 3 ไตรมาสก็ถึงแล้ว 120 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มาตั้งเพิ่มอีกสัก 30 เล่มใน 3 เดือนนี้ ก็ทะลุไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วสัปดาห์นี้ก็ยังไปต่อ ตอนนี้ได้ 155 เล่มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือสะสมตรงนี้ไม่ได้เป็นประเด็นที่คือได้คะแนนเต็มแน่ๆ หนังสืออันนี้ก็รวมทั้งหนังสือไทยและก็หนังสือภาษาอังกฤษด้วยนะครับ Key Result 1.2 อันนี้เฉพาะเจาะจงก็คืออ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมทั้งปีเนี่ยให้ได้ 52 เล่ม ก็ต้องเรียกว่าตั้งแต่เปิดปีมาเนี่ยจนถึงเดือนนี้ ผมอ่านภาษาอังกฤษ ช้ากว่าเป้ามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่จริงๆ คล้ายๆปีอื่นๆนะที่จะ speed อ่านภาษาอังกฤษ เพราะว่าพอเรารู้ว่าเราเริ่มอ่านภาษาอังกฤษน้อยกว่าเป้าเนี่ย ก็จะเลิกอ่านภาษาไทยไปส่วนหนึ่ง ไม่ถึงกับเลิกเลยหรอกก็ยังอ่านอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้อ่านแบบ เยอะเท่าเดิม shift mode ก็คือเปลี่ยน มาอ่านเล่มภาษาอังกฤษเยอะขึ้น ณเวลานี้อยู่ที่ 49 เล่ม เหลืออีก 3 เล่มกับ 2 สัปดาห์ เรียกว่าเกือบเกือบจะ on track แล้วเกือบเกือบจะ on track แล้ว แล้วตอนนี้ 3 เล่มนั้นเนี่ยก็กำลังอ่านอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็มีลุ้นที่จะได้อ่านจบ 52 เล่มพอดีพอดีปลายปีนะครับ Key Result 1.3 ส่งบทความไปวารสารหนึ่งบทความ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ผมคงไม่ได้ส่งหรอก เดาว่าอย่างนั้น เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ทำ จริงๆมีบทความที่เขาเรียกว่า ต้องปรับแก้ revise เนี่ยก็ทำเสร็จแล้วส่งไปแล้วเรียบร้อย บทความใหม่ก็คุยกับ co-author ไว้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำแล้วก็ตอนนี้มีข้อสอบต้องตรวจอีก 3 วิชา เพราะนั้นก็ ลุ้นยากเลยฮะ ถ้าจะเขียนต้องแบบฟิตสุดๆ จริงๆ แต่ว่าช่วงปลายปีก็จะมีช่องว่างนิดนึงนะ แต่พยายามนะ พยายามจะใช้เวลากับครอบครัวด้วยแหละนะครับ ถ้าเรามาทำวิจัยหมดก็จะไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว หรือมีเวลาอยู่กับครอบครัวน้อยลงก็เดี๋ยวต้อง trade off ตรงนี้ แต่ข้อนี้ก็คิดว่ายากนิดนึงนะครับ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 ออกหนังสือ 1 เล่ม อันนี้ก็ได้เรียนไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว คิดว่าคงไม่ทันแน่ ๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนังสืออยู่กับสำนักพิมพ์แล้ว 2 เล่มเรียบร้อยนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการ ออกมาเป็นเล่ม แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นมกราทั้ง 2 สำนักพิมพ์ ดังนั้นก็ต้องรอไปสักนิดนึงนะครับ Key Result 2.2 มีคนฟังพอดแคสต์ 20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ตอนนี้กลายเป็น New Low นะครับ ก็คืออยู่ที่ 7,768 New Low ก็คือทั้งไตรมาสเนี่ย จริงๆ เคยแตะ 8,000 กว่าๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้เหลือ 7,000 กว่า ต้องบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ จริงๆ แล้วแค่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ ที่โห7,000นี่เยอะมากนะครับสำหรับตัวผมก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงปีใหม่คนเดินทางอยู่เยอะ อาจจะไม่ได้มีจังหวะที่บางคนหลายคนฟังพอดแคสต์ผมเนี่ยจะช่วงขับรถ แล้วก็ฟังตอนไปทำงาน แต่ช่วงสัปดาห์ปีใหม่วันหยุดยาวผมสังเกต วันเสาร์วันอาทิตย์อย่างที่ผ่านมาก็อาจจะมีวันจันทร์ แล้วก็อาจจะมีลาหยุดกันต่อเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่เขา enjoy ผมส่วนตัวผมก็เป็นแบบนั้นนะ ผมก็ฟังพอดแคสต์ของตัวเองทุกตอนนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผมหยุดอยู่บ้านเช่นเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็ไม่ได้ฟังนะครับ ก็คล้ายๆกันนะนั้นตัวเลขนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วล่ะนะครับ Key Result 2.3 มีองค์กรเข้าร่วมโครงการ OKR Fast Track 3 องค์กรก็ทำได้ 4 องค์กรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงปีใหม่ ก็มีงานลักษณะนี้เข้ามาอยู่พอสมควรนะนอกเหนือจาก OKR Fast Track แล้วก็จะมีคนให้ไปบรรยายเรื่อง KPI บ้าง มีงานที่ปรึกษาบ้างที่ โอ้โหก็อยู่พอสมควร แต่ก็อยากจะเคลียร์ให้จบเหมือนกัน เพราะว่าพอเปิดเทอมแล้วงานพวกนี้ก็จะลำบาก เพราะว่าผมก็ต้องไปสอนหนังสือที่ธรรมศาสตร์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ Objective ที่ 3 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result 3.1 วิ่งสะสมทั้งปีให้ได้ 600 กิโลเมตร ก็อย่างที่เรียนนะครับ 338.4 เพราะว่าตอนหลังผมก็shift mode ไปเป็นการตีแบดซะเยอะนะครับ ก็ enjoy สนุกกับการตีแบดมากกว่าต้องพูดตรงๆแบบนั้นก็เลยยังไม่มีอะไรก้าวหน้าในเรื่องนี้ ซึ่งเดี๋ยวก่อนใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยผมคงต้องมีการวางแผนทำ OKR เรื่องนี้ใหม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 79 กิโลกรัมก็ขึ้นมาอีกเป็น 83.2 นะครับ ก็เหตุผลเดียวครับ ทานข้าวตอนเย็นเยอะขึ้นจริงๆ เดือนธันวาเนี่ยผมเคยพูดตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็พูดเนาะเป็นเดือนที่มีความท้าทายสำหรับผมเนี่ยเดือนที่ลดน้ำหนักยากมี 2 เดือน คือเดือนธันวา ซึ่งถามว่าทำไม เพราะว่ามันมีดินเนอร์เยอะครับ แล้วจะไม่กินก็กระไรอยู่ เพราะว่ามันก็ เพื่อนนัดมั่งอะไรมั่ง หรือว่าเป็นงานนะ งานที่เป็นไป conference ไป networking dinner อะไรเงี้ย แล้วคุณจะไม่กินข้าวแล้วไปมองคนอื่นเขากินก็ไม่ใช่ใช่ปะ ก็มีกิน เพราะนั้นเนี่ยก็น้ำหนักก็จะขึ้นเพราะกิน กับเดือนอีกเดือนหนึ่งคือเดือนที่มีทุเรียนออกครับ ผมชอบทานทุเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะน้ำหนักลดยากนิดนึง แต่ก็ จะพยายามครับ ให้มันกลับมา 83.2 เนี่ย ก็ถือว่าขึ้นมาจาก ต้นไตรมาสอยู่ประมาณ จุด6กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง นะครับ Key Result 3.3 อยู่กับครอบครัวครบ 100 วัน ตอนนี้ยังอยู่ที่ 91 วันอยู่ แต่ว่าช่วงปลายปลายปีจะพยายาม หาเวลา เดี๋ยวนี้แบบหายากอยู่เหมือนกันนะเพราะคนก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณา อะไรนะให้เกียรตินะครับ ให้เรียนเชิญทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ครบ100วันไหมเหลือ9วันกับอีกประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยก็ยากอยู่นะเพราะว่าก็ต้องทำงานเต็มที่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่มันก็มีวันหยุดเยอะอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าบางข้อสบายแล้วนะอ่านหนังสือ ทะลุไปแล้วเรียบร้อยนะครับOKR Fast Track ทะลุไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อที่ on track คือลุ้นก็คืออ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ เรื่องของ อยู่กับครอบครัวน่าจะมีลุ้น ข้อที่จะเรียกว่า ลุ้นยาก ผมว่าน้ำหนักตัวลุ้นยากนะครับ แล้วก็ ข้อที่คิดว่าไม่น่าได้ส่งบทความก็น่าจะลุ้นยากอยู่ ข้อที่คิดว่าไม่น่าได้คือออกหนังสือ 1 เล่ม นะครับ คนฟังพอดแคสต์20,000ดาวน์โหลดก็น่าจะยากแล้วนะครับ วิ่งน่าจะยากนะครับนั้นก็จะมีบางข้อทำได้บางข้อทำไม่ได้ มีคนถามผมบอกว่าอาจารย์ทำไม่ได้แล้วไม่ท้อ ต้องบอกว่าผมว่าการใช้ OKR เนี่ยมีข้อดีตรงนี้ คือ OKR เนี่ย by default เนี่ยมันต้องทำไม่ได้เนาะถ้าเราคิดว่ามันทำได้อยู่แล้วก็อย่าไปเขียนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อทำได้ไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะครับนั้นตั้งเป้าแล้วมีวันก่อนก็คุยกับท่านหนึ่งท่านก็ถามบอกว่าเราไม่ท้อเหรออาจารย์ทำไม่ได้เขาตั้งแล้วเขาไม่ถึงแล้วเขารู้สึกท้อใจ ผมบอกว่าถ้าเราเข้าใจลักษณะของการตั้ง OKR คือมันต้องตั้งท้าทายเนี่ย มันไม่ถึงไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็ผมให้กำลังใจแบบนี้ครับ ผมมองว่ามันไม่ใช่ว่าถึงไม่ถึงครับ มันคือได้ทำหรือไม่ได้ทำครับ คือถ้าไม่ได้ตั้งเป้า ผมว่าหลายข้อผมไม่ได้ทำเลยแม้แต่น้อย แต่พอตั้งเป้าแล้วผมก็ได้ทำนะครับ เพราะนั้นเนี่ยยังไงตั้งเป้า OKR ถึงแม้จะไม่ถึงเนี่ยก็ดีกว่าไม่ได้ตั้งแน่นอน เพราะไม่ตั้งเนี่ยจะไม่ถึงมากกว่านี้อีก อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ผมมี คือพอใกล้ปีใหม่เนี่ยก็จะมีคนถามแล้วอาจารย์จะตั้ง OKR ตั้งยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมก็เลยตัดสินใจจัดทอล์กครับ ซึ่งไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับ ผมจัดวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ ชื่อว่า MBA ธรรมศาสตร์ทอล์กเนี่ย 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปประกาศอยู่ในเพจนะครับ เพื่อที่จะเผื่อใครสนใจที่อยากที่จะ เข้าร่วมทอล์กนี้เนี่ยจะได้สามารถเข้าร่วมได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะ เร็วๆนี้แล้วกันถ้าเกิดจะทันก็วันพรุ่งนี้เลย ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้า แต่จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนเผื่อใครจะได้ล็อกตารางเวลาที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ห้อง 201 นะครับ ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายใดๆ ถือว่ามาเจอกันก็แล้วกันนะครับ จะพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายปีใหม่ โดยการใช้ OKR นะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านด้วยนะครับอ่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องสะท้อนคิดวันนี้มี 2 เรื่องมาฝากนะเรื่องแรกเนี่ยจะพูดถึงการไปประเทศสิงคโปร์แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวข้องกับประเทศเขา ผมถ้าใครฟังเอ๊ะอาจารย์พูดไปแล้วตอนที่รายการ MBA Weekly ที่อาจารย์พานักศึกษาไปทริปที่สิงคโปร์ใช่ครับ แต่ว่าอันนั้นเป็นทริป เรื่องสิงคโปร์โดยเฉพาะนะครับก็จะพูดถึงวิชาการเรื่องเกี่ยวข้องกับไปบริษัทไหนยังไง แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องเหมือนกับชีวิตประจำวันมากกว่า แล้วจริงๆ ผมเคยพูดอยู่บ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อสักเดือนตุลาปลายเดือนถ้าจำไม่ผิด ผมก็ไปสิงคโปร์แล้วก็พูดไป คราวนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ของปีนี้ที่เดินทางไปสิงคโปร์นะครับ แต่ก็มีความประทับใจหรือว่ามีเรื่องราวที่อยากจะกลับมาสะท้อนคิด อันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ 2 อาจจะขอชวนคุยเรื่องการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของ นักเรียนม.ปลาย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสมัครสำหรับคนที่ สมัครไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าอะไรต่างๆหรือในประเทศก็เหอะนะเดี๋ยวจะชวนคุยเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับอ่ะเรื่องสิงคโปร์ก่อน ผมว่าการเดินทางก่อนเนาะ ผมชอบไปสิงคโปร์เหตุผลอันแรกก็คือมันใช้เวลาน้อยมากนะถ้าจำไม่ผิดไม่ถึง 2 ชั่วโมง ในการเดินทางจาก สุวรรณภูมิไป สนามบินที่สิงคโปร์นะครับ เพราะนั้น ผมเป็นคนที่อาจจะไม่ชอบการเดินทางนานๆนะครับไม่ค่อยชอบถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยง แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ 2 ชั่วโมงเนี่ยงดงามนะครับ เป็นการเดินทางที่รวดเร็วนะครับ ส่วนตัวผม นอกจากเรื่องการเดินทางไปแล้วเนี่ยประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการเดินทางภายในประเทศสิงคโปร์ก็ทำได้คล่องตัวแล้วก็สะดวกมากนะครับถึงแม้ว่ารอบนี้ผมไม่ได้ไปใช้ Public Transportation เลย เพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลย ต้องบอกว่าต้องแหมพูดว่าไม่ได้ไปไหนเลยก็ไม่เชิง คือไม่ได้ไปไหนที่ต้องไปด้วย Public Transportation นะ ไปอย่างเดียวคือจากสนามบินเผอิญไปกับเพื่อนอาจารย์อีก 2 ท่านนะ ก็นั่งแท็กซี่ไปก็ไม่ได้ วุ่นวายยุ่งยากมากนักนะแท็กซี่จาก airport ไป แล้วก็ขากลับก็นั่งแท็กซี่กลับแค่นั้นเองนะครับ ในระหว่างทางที่ผมไปดูงานก็เขามีรถบัสไปให้ก็ไปกับรถบัสเขา แล้วก็การไปทานข้าวก็ใช้อาศัยเดินเดินไปเนื่องจาก เขาเรียกว่าอะไรนะครับโรงแรมที่อยู่เนี่ยอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมากนะครับ ใกล้สถานที่ที่จะไปมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดินเดินได้สบายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ประทับใจในความสะดวกในการเดินทางถึงแม้ว่าไม่ได้ใช้ Public Transportation หรือว่าขนส่งสาธารณะของเขา แต่ว่าก็ได้ข่าวว่ามันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ เรื่องรถติดไม่เจอหรือมันอาจจะมีอยู่บ้างใครที่เขาอยู่สิงคโปร์แบบ หลายปีเขาอาจจะบอกได้ดีกว่าผมนะครับ แต่ว่าถ้าผมเทียบกับกรุงเทพแล้วผมว่าคนละเบอร์ <laughs> คนละเบอร์คือเราไปเจอรถติดกรุงเทพมาแล้วเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าสิงคโปร์เนี่ย คล้ายๆวันอาทิตย์กรุงเทพอะ คือมันก็มีบ้างแต่มันไม่ได้ติดแบบเยอะมาก อันนี้ถ้าผิดขออภัยนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมก็ไม่ได้ไปที่แบบโอ้ยอยู่สิงคโปร์มา 10 ปีอะไรเงี้ย แต่เท่าที่ผมสังเกตเห็นแล้วกันเพอเอิญวันที่ไปก็อาจจะไปถึงวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์เขาทำงานนะครับ แล้วกลับวันอังคารผมไปแค่ 3 วันรอบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูไม่โหดร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ คนไทยที่อยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็คนสิงคโปร์เองคุยกับผมก็คือค่าครองชีพที่เขาบอกว่าแพงมาก ซึ่งอันนี้เขาก็ยืนยันกับจากหลากหลายที่นะครับว่า ค่าครองชีพของสิงคโปร์ การเช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดอยู่เนี่ย มันแพงจริงๆนะครับมันแพงจริงๆก็เท่าที่ผมฟังก็ confirm ว่ามันก็ค่อนข้างแพง แล้วก็แต่ในทางกลับกันเนี่ยรายได้ของคนสิงคโปร์ก็สูงเช่นเดียวกัน ผมอาจจะไม่ได้มีตัวเลขเอามาเล่าให้ท่านฟังนะเพราะว่ามันก็ เรามันก็เกรงใจในการถามเงินเดือนกันนะพูดง่ายๆนะแต่ผมเคยได้ยินว่าเงินเดือนอาจารย์สิงคโปร์นะ สูงกว่าเงินเดือนอาจารย์ที่อยู่ที่อังกฤษอีกนะครับ ก็แปลว่า trade off ก็น่าสนใจ ไปเจอคนไทยที่ทำงานที่นู่น ผมก็เชื่อว่าถ้าเขาเลือกทำงานที่นู่นแน่นอนค่าครองชีพแพงจริง แต่ผมคิดว่ารายได้ก็ต้องแพงตามหรือสูงตามเช่นเดียวกัน มันก็น่าจะคุ้มที่จะอยู่ที่นั่นนะครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินคงไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรา มากนักนะ ผมก็ถูกปากข้าวมันไก่นะครับ แต่ก็บางคนก็บอกชอบน้ำจิ้มแบบบ้านเรามากกว่า แต่ผมว่าอยากกินน้ำจิ้มของสิงคโปร์มากกว่า เพราะว่าน้ำจิ้มบ้านเรากินเยอะแล้วไง คืออยู่ที่บ้านเราก็ได้กินอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้แบบสุดยอดอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ยกินไม่ได้ ไม่ ผมว่าไม่ได้ต่างจากบ้านเรามากนักนะครับ โรงแรมที่พักก็อยู่สะดวกสบายนะครับ ที่ชอบอีกเรื่องนึงของประเทศสิงคโปร์คือ ความปลอดภัยนะครับได้ยินหลายๆคนพูดว่าที่นี่ปลอดภัยมากก็เชื่อนะครับ ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มันดี มันทำให้ประเทศเขาน่าอยู่นะพอมันมีความปลอดภัยมันก็จะสบายใจหน่อย ไปช่วงนั้นช่วงที่ผ่านมายังไม่ได้มีอะไรเฉลิมฉลองมากนัก แต่ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยอ่ะผมก็ไปทำงานอ่ะเพราะนั้นก็ไม่ได้ไปในที่ที่มันท่องเที่ยวเนาะแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า คึกคักคริสต์มาสแต่เริ่มมีต้นคริสต์มาสโผล่ขึ้นมาให้เห็นบ้างนะก็ดูคึกคักดีนะครับคึกคักดี อันนี้ก็เป็นสะท้อนคิดสั้นๆให้ฟัง กับอีกเรื่องนึงครับคือเรื่องการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเด็กม.ปลาย ต้องบอกว่าช่วงนี้ถ้าใครเอาต่างประเทศก่อนเนาะไปเรียนฝั่งต่างประเทศเนี่ยก็จะใกล้ๆจะ deadline ในการยื่นใบสมัคร ในการเรียนต่างประเทศแล้วนะครับในประเทศอเมริกาอังกฤษหลายคนได้รู้ผลแล้วนะครับรู้ผลแล้วแต่ว่าหลายคนก็มันมีหลายรอบอ่ะพูดแบบง่ายๆแล้วกันมันมีหลายรอบ รอบแรกๆเนี่ยก็มีการประกาศผลกันมาบ้างแล้วรอบหลังๆก็อาจจะเดือนมกราคมกุมภามีนาก็จะทยอยประกาศผลมาที่อังกฤษก็เข้าใจว่าหลายแห่งก็ประกาศมาแล้วเพื่อนผมที่มีลูกที่ไปสมัครที่อังกฤษก็เห็นโพสต์ใน Facebook กันบ้างนะสำหรับไทยเนี่ยถ้าเป็นรอบ portfolio นะครับ อย่างโครงการอินเตอร์หลายๆโครงการเขาก็จะรับกันรอบนี้นะครับก็เริ่มรับสมัครกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สำหรับเด็กม.6 กำลังจะจบการศึกษาเนี่ย จะวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาก็จะต้องเตรียมตัวแล้วรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ จริงๆมันก็ทุกรอบนะครับแต่ว่า คนก็จะ เรียกว่าอะไรครับ เริ่มกระตือรือร้นกันหลายๆโรงเรียนอ่ะเขาก็จะมีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวต่างๆนานานะครับ จะบอกว่าพอเริ่มเห็น รอบแบบนี้แล้วก็ด้วยส่วนตัวผมก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยเนี่ยเราก็จะต้องบอกนะมันก็ทุกงานน่ะในการสมัครเข้าเรียนเนี่ย ก็มีทั้งคนสมหวังและผิดหวังอ่ะสมหวังก่อนสมหวังเนี่ยก็ดีใจด้วยกับทุกคนนะครับ เวลาผมเห็นลูกเพื่อนๆ ที่เขาสอบเข้าได้พ่อแม่ก็จะดีใจใช่ป่ะก็จะโพสต์มาผมก็จะดีใจไปกับเขาด้วยถ้าสนิทมากๆก็จะเข้าไป congratulate หรือแสดงความยินดีกับเขาแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยเขาได้อยู่ดีๆนะครับคนที่บางทีเพื่อนลูกนะเราอาจจะไม่ได้รู้จักด้วยแต่เพื่อนลูกมาเล่าให้ฟังว่า เพื่อนเข้าสแตนฟอร์ดได้เข้านู่นเข้านี่ได้เราก็ดีใจไปกับเขานะครับแต่ก็มันมีอยู่กลุ่มนึงครับ ที่บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้หรอก ถ้าไม่สนิทกันจริงๆนะครับก็คือผิดหวัง จากการสอบเข้า ในที่ที่ตัวเองอยากเข้าเป็นเบอร์1เบอร์2อ่ะก็คือเขาก็จะมี Dream School ใช่ไหม Dream School ก็คือแบบ โรงเรียนที่ตัวเองอยากเข้ามากๆมากๆเนี่ย แล้วเขาเข้าไปแล้วถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลต่างๆนานานะทุกคนก็มีความหวังแหละแต่บางทีคะแนนสอบก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้มั่งหรือไม่รู้แหละด้วยปัจจัยอื่นๆเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าก็เข้าใจแล้วก็มันก็ไม่ได้แปลกอะไรที่เราจะผิดหวังนะครับ ความผิดหวังไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาด ร้องไห้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเวลาเราผิดหวังนะครับโดยเฉพาะผิดหวังอะไรหลายๆเรื่องมากๆแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์คือว่า ผมอ่านหนังสือนะต้องบอกแบบนี้แล้วผมก็อยากจะบอกว่า หนังสือหลายเล่มก็ให้กำลังใจในมุมนี้ว่าเวลาประตูแห่งโอกาสบานหนึ่งมันปิดนะ ประตูแห่งโอกาสอีกบานหนึ่งมันจะเปิดขึ้นเสมอ แต่ประเด็นคือคนหลายคนน่ะไปนั่งมองเฉพาะประตูที่มันปิด ก็เลยไม่เห็นประตูที่เปิดนะครับ ถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่ หลายครั้งเราจะรู้เลยครับว่าการที่เราไม่ได้เข้าที่นี่เนี่ยมันจะ ทำให้เราไปเจอสิ่งดีๆในอนาคตอีกที่หนึ่งได้ยังไง หลายคนนะผมยกตัวอย่างนะ พยายามสอบเข้าที่นี่แล้วสอบเข้าไม่ได้ พอสอบเข้าไม่ได้เสร็จเลยต้องมาเข้าอีกที่หนึ่งในที่สุดก็เจอคู่ชีวิต แล้วเป็นคนที่แบบเราแบบต้องรู้สึกแบบดีมากๆเลยชีวิตฉันดีมากๆเลยที่เจอเธออะไรเงี้ย แต่ลองคิดภาพว่าถ้าเราไปสอบเข้าที่แรกได้เราอาจจะไม่เจอคู่ชีวิตคนนี้ก็ได้หลายคนอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องคู่ชีวิตหลายคนพยายามจะสอบอีกที่หนึ่ง แต่ว่าสอบไม่ได้ แล้วได้อีกที่หนึ่งทำให้เขาเนี่ยไปเจอสิ่งที่เขารักมากกว่าทำให้เขาไปเจอเพื่อนบางคนที่ร่วมกันทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จคุณลองไปอ่าน ชีวประวัติของคนสำเร็จเนี่ยหลายๆ ครั้งเนี่ยชีวิตมันมาแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ มันไม่ได้มาแบบ 1 2 3 4 5 ตามที่เราวางแผนไว้ทั้งหมด แล้วก็จบลงในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ จบลงในสิ่งที่ตัวเองต้องการทั้งหมดนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยชีวิตมันหักเหเพราะว่าความผิดหวังเหล่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองระยะสั้นผมเข้าใจครับว่ามันน่าผิดหวัง แต่ผมอยากให้กำลังใจและอยากให้มองระยะยาวว่า เชื่อไหมครับว่าความผิดหวังในวันนี้เนี่ยมันจะนำเราไปสู่ความสำเร็จความสุขของเราในอนาคตได้อีกหลากหลายหนทางมากๆนะครับ ก็ถือว่าเอามาตกผลึก มุมนี้แล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ คือบางทีถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องทำให้เกิดความเครียดความกังวล ความน้อยเนื้อต่ำใจกับลูกๆอีกนะครับ เช่นทำไมแกมันโง่อย่างนี้ทำไมแกสอบเข้าไม่ได้อย่าไปซ้ำเติมเขาเลยครับ ทุกคนมีหนทางของเขานะครับ ผมมักจะเชียร์แล้วบอกแบบนี้เสมอว่าบางทีการที่เข้าไม่ได้เนี่ยแปลว่าสิ่งที่ดีกว่ากำลังรอเราอยู่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ แล้วก็ กำลังใจให้กับผู้ใหญ่ด้วยนะ คุณพ่อคุณแม่ผมบางทีผมว่าอาจเผลอๆผิดหวังกว่าลูกอีกเนาะแต่ก็อย่าไปคิดว่าหมดแล้วชีวิตมีอยู่แค่นี้ไม่ใช่ฮะจริงๆโอกาสมีอยู่เต็มไปหมด แล้วเป็นก็เชียร์นะครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจลูกๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกๆด้วย อย่าไปซ้ำเติมในแง่ที่ว่าแกเห็นไหมแกขี้เกียจแกเลยสอบเข้าตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ไม่หรอกครับ ชีวิต มันเป็นแบบนี้แหละนะครับนั้นบางทีการสอบเข้าไม่ได้ที่นี่ก็อย่างที่ผมเรียนอาจจะไปเจอที่ที่ดีกว่านี้อีกเยอะแยะครับ ระยะสั้นเราอาจจะมองไม่เห็นครับ แต่ระยะยาวผมเชื่อว่าแบบนั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.